อีกหนึ่งเหล่าตัวละครนะครับที่เป็นตัวตนที่แข็งแกร่งมากที่สุดในเรื่อง Fairy Tail สิ่งมีชีวิตเวทมนต์นะครับที่ต้องทำพันธสัญญาเพื่อที่จะได้ยืมพลังของพวกเขานั้นมาใช้ แถมพวกเขานั้นเนี่ยก็ยังคงมีทักษะในการต่อสู้ที่เรียกได้ว่าโดดเด่นไม่เป็นสองรองใครนะครับในโลกเวทมนต์กันเลยทีเดียว แต่ละคนนั่นเองครับก็ต่างมีความสามารถที่แตกต่างกัน และสามารถใช้ได้เรียกได้ว่าอรรถประโยชน์กันเลยทีเดียวครับใช่แล้วล่ะครับวันนี้ Anidex นั้นจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับตัวตนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งโลกวิญญาณสวรรค์อย่างตัวตนของเทพแห่งดวงดาวทั้งหมดในเรื่อง Fairy Tail กันครับ
88世照らす星明かり。火そのものというわけですな。もしもし。
เอาละฮะกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex ทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรร่วมกับทีมงานของ Anidex อีกตามเคยนะเทพแห่งดวงดาวนั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวตนที่มีบทบาทสำคัญมากๆในโลกเวทมนต์ของ Fairy Tail เลยอีกทั้งบทบาทของพวกเขาในเนื้อเรื่องนั้นนะครับก็ยังมีความน่าสนใจรวมไปถึงเกี่ยวข้องกับตัวละครหลักภายในเรื่องอีกด้วย ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาฟังเรื่องราวของเทพแห่งดวงดาวทั้งหมดกันครับโดยเนื้อหาหลังจากนี้นะครับจะมีการเปิดเผยสาระสำคัญจากในอนิเมะและมังงะจากเรื่อง Fairy Tail ยังไม่รวมภาคมังงะ Quest 100 ปีนะหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่ได้ดูนะครับและไม่อยากโดนเปิดเผยสาระสำคัญก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้กันไปก่อนได้เลยครับ เอาละครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วก็ let's start it ก่อนที่เรานั้นเองนะครับจะพาทุกคนไปดูว่าเทพแห่งดวงดาวเนี่ยมีใครกันบ้าง เรานั้นก็จะต้องขอพาทุกคนนั้นมาทำความรู้จักกันก่อนแหละครับว่าพวกเขาเหล่านี้เนี่ยมีที่ไปที่มายังไงนะ และมีหน้าที่อะไรกันบ้าง โดยพวกเทพแห่งดวงดาวนั่นเองครับเป็นสิ่งมีชีวิตเวทมนต์ที่อาศัยอยู่ในมิติ Celestial Spirit World โดยจะแบ่งออกเป็น 2 ระดับนะ คือเทพแห่งกลุ่มดาวทั่วไปแล้วก็เทพแห่งกลุ่มดาวจักรราศีซึ่งมันนั้นเนี่ยก็สามารถแยกได้ด้วยสีของกุญแจครับถ้าเป็นเทพแห่งจักรราศีเนี่ยก็จะมีกุญแจเป็นสีทองนะ ส่วนเทพแห่งดวงดาวทั่วไปนั้นจะมีกุญแจเป็นสีเงินครับแถมกุญแจเงินนั้นก็ยังสามารถมีซ้ำกันได้หลายดอกอีกด้วย ต่างจากกุญแจสีทองนะครับที่จะมีเพียงแค่1ราศีต่อกุญแจ1ดอกเท่านั้น ซึ่งกุญแจเนี่ยก็เป็นสื่อกลางนะครับที่เอาไว้ให้ผู้อัญเชิญทำพันธสัญญากับเทพแห่งดวงดาวเนี่ยอัญเชิญเทพออกมาเพื่อช่วยเหลือในการต่อสู้ หรือยืมพลังได้ผ่านกุญแจเท่านั้นครับแต่หากกุญแจนั้นถูกทำลายลงเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่บนโลกได้นั่นเอง แต่ก็จะเป็นการสุ่มนะครับว่าจะไปโผล่อยู่ที่ไหน และสัญญานั้นนะครับก็จะสามารถยกเลิกได้ด้วย โดยการที่ผู้อัญเชิญนั้นนะครับจะสามารถยกเลิกสัญญาได้ด้วยตัวเอง หรือการที่ผู้อัญเชิญนั้นเสียชีวิตก็จะทำให้พันธสัญญากับเทพแห่งดวงดาวนั้นถูกยกเลิกเองด้วยครับ แต่ก็จะมีกฎของโลกวิญญาณแห่งดวงดาวนะครับที่บอกว่าห้ามไม่ให้เทพนั้นสังหารผู้อัญเชิญของตัวเองนะครับไม่ว่าจะทางตรงหรือว่าทางอ้อม ซึ่งถ้าหากทำผิดกฎเนี่ยก็จะต้องถูกลงโทษโดยราชาแห่งดวงดาวตามที่เขานั้นเห็นสมควรครับ ซึ่งพลังเวทและความแข็งแกร่งของเทพแห่งดวงดาวแต่ละตนนั้นก็ไม่เท่ากันอีกด้วยครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเทพแห่งดวงดาวนั้นจะอยู่บนโลกมนุษย์ได้นานมากไม่ได้ เพราะโดนจำกัดด้วยพลังเวท แต่ถ้ายิ่งมีพลังมากเนี่ยนะครับก็จะสามารถอยู่บนโลกได้นาน แม้ไม่ต้องพึ่งพาพลังเวทของผู้อัญเชิญครับ โดยปกติแล้วเนี่ยการอัญเชิญเทพแห่งดวงดาวออกมาจะกินพลังเวทของผู้อัญเชิญค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ได้มีข้อจำกัดแหละครับว่าจะสามารถอัญเชิญออกมาพ พร้อมๆกันได้กี่ตนตามแต่ผู้อัญเชิญนั้นจะไหวนะแต่ปกติเนี่ยแค่2ตนนั้นก็ถือว่าโหดสุดๆแล้วล่ะครับซึ่งถ้าเป็นกรณีที่เทพแห่งดวงดาวนั้นปรากฏตัวออกมาเองเนี่ยก็จะเป็นการใช้พลังของเทพตนนั้นๆนะเพื่อมายังโลกมนุษย์นอกจากนี้นั่นเองนะครับในกรณีที่ฉุกเฉินจริงๆหากผู้อัญเชิญและเทพตนนั้นนะครับมีความเชื่อใจกันมากพอผู้อัญเชิญนั้นนะครับก็จะสามารถบังคับปิดประตูเพื่อส่งเทพนั้นกลับไปยังโลกแห่งดวงดาวได้ครับและนี่นะครับมันก็เป็นเรื่องราวของเทพแห่งดวงดาวคร่าวๆก่อนที่เรานั้นจะไปดูกันครับว่าพวกเขาเหล่านี้เนี่ยมีใครกันบ้าง
宴じゃ。
ซึ่งในส่วนถัดไปที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือเหล่าเทพดวงดาวแหละครับซึ่งเรานั้นจะขอเล่าจากเทพจักรราศีที่เป็นกุญแจสีทองแล้วค่อยตามต่อด้วยเทพตนอื่นๆนะครับอันเป็นกุญแจสีเงินนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะครับก็มีตัวตนที่อยู่เหนือกว่าพวกเขาอยู่เช่นกันนั่นก็คือราชาเทพแห่งดวงดาวครับเขาคนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวตนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดาเทพแห่งดวงดาวทั้งหมดเลยโดยเขานั้นนะครับเป็นผู้ปกครองโลกแห่งนี้นั่นเองครับโดยลักษณะของเขานั้นจะดูเป็นชายสูงอายุที่มีรูปร่างใหญ่โตมากๆอีกทั้งยังสวมชุดเกราะไว้ทั่วร่างกายครับแถมยังเอาหนวดออกมาจากจมูกนะซึ่งมันนั้นก็ยาวจนทำให้เรานั้นจำได้ไม่ยากเลยล่ะโดยการปรากฏตัวครั้งแรกของเขานั้นเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่แล้วก็ค่อนข้างน่าเกรงขามเลยล่ะครับเพราะลุงแกเนี่ยสามารถหยุดเวลารอบๆเอาไว้ได้ด้วยแต่จริงๆแล้วตาลุงคนนี้นะครับแกก็จะเป็นคนรั่วๆแล้วก็เป็นเทพที่ใจดีคนหนึ่งกันเลยล่ะครับถึงแบบนั้นเองแล้วเนี่ยพลังของเขาเนี่ยก็แข็งแกร่งมากๆกันเลยเพียงแค่การโจมตีของเขาเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับก็สามารถทำลายฐานที่ตั้งของกิลทาทาลอสจนพังพินาศกันได้เลยล่ะครับถึงแบบนั้นเองเนี่ยค่าใช้จ่ายในการเรียกราชาแห่งดวงดาวออกมาก็ค่อนข้างสูงเพราะมันนั้นเนี่ยจะต้องทำการทำลายกุญแจสีทอง1อันในการอัญเชิญเขาออกมาครับและยังต้องมีความเชื่อใจและสายสัมพันธ์มากพอแน่นแฟ้นกับเทพตนนั้นอีกด้วยจึงจะสามารถอัญเชิญราชาแห่งดวงดาวออกมาได้เรียกได้ว่าเงื่อนไขเยอะสุดๆกันเลยสำหรับตาลุงคนนี้แต่อย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับเราก็ต้องขอยอมรับเลยนะว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นเทพแห่งดวงดาวที่เก่งกาจที่สุดภายในเรื่องกันแล้วล่ะครับ
88世照らす。
ถัดมาครับอควาเลียสครับตัวของอควาเลียสเป็นเทพจักรราศีตนแรกเลยนะครับที่ปรากฏตัวออกมาให้เราได้เห็นโดยที่ลักษณะของเธอนั้นจะคล้ายๆกับนางเงือกนะมีท่อนบนเป็นหญิงสาวท่อนล่างเป็นปลาครับในปัจจุบันนั้นไม่มีใครเป็นเจ้าของกุญแจดอกนี้เพราะมันนั้นได้ถูกทำลายไปในตอนที่ลูซี่อัญเชิญราชาแห่งดวงดาวออกมาครับแต่เนื้อหาตรงนี้ยังไม่ได้รวมกับภาค quest 100 ปีนะแต่ถึงแบบนั้นเองครับเธอก็แทบจะเป็นเทพที่ลูซี่นั้นเรียกออกมาบ่อยที่สุดตอนที่เธอนั้นได้ทำพันธสัญญากับอควาเลียสอยู่ครับซึ่งพลังของเธอนั้นก็คือการควบคุมน้ำได้อย่างอิสระแถมยังเรียกน้ำออกมาจากคนโชว์ของเธอได้อีกด้วยโดยเงื่อนไขนะครับการอัญเชิญนั้นจะยุ่งยากกว่าเทพตนอื่นหน่อยเพราะว่าการอัญเชิญอควาเรียสนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องเปิดประตูของเธอผ่านน้ำเท่านั้นแม้ว่าน้ำนั้นจะน้อยแค่ไหนก็ตามครับซึ่งในภาคดาราก่อกำเริบนั่นเองรูปร่างของเธอนั้นก็เปลี่ยนไปเป็นเด็กสาวตัวเล็กน่ารักแทนแถมนิสัยของเธอนะครับจากอารมณ์ร้อนก็กลายเป็นน่ารักขึ้นมาแทนซะอย่างนั้นเรียกได้ว่าเปลี่ยนกันไปคนละคนเลยนะนอกจากนี้ตัวของเธอก็ยังมีรูปแบบชุดดวงดาวนะครับที่ลูซี่ใส่อีกด้วยโดยมันนั้นจะเป็นชุดลายสีฟ้าเหลืองสลับกันและผมของผู้สวมชุดนั้นจะถูกมัดรวบแยกสองข้างกันนะซึ่งมันทำให้ผู้สวมใส่นั้นสามารถใช้พลังเกี่ยวกับน้ำได้เหมือนกับตัวของอควาเรียสครับแต่ก็ต้องขอ spoil ไปนิดนึงแหละครับว่าตัวของอควาเรียสเนี่ยเดี๋ยวเรานั้นนะครับจะทำข้อมูลวิเคราะห์แยกคลิปกันออกมาอีก1คลิปด้วยยังไงก็อดใจรอกันหน่อยนะ ทอรัสครับเขาคนนี้เนี่ยเป็นเทพอีกหนึ่งตนนะครับที่มีเอกลักษณ์ไม่น้อยกันเลยทีเดียวพอรูปร่างของเขาที่เป็นวัวเพศชายตัวบิ๊กเบิ้มแถมยังถือขวานอันใหญ่ตลอดเวลาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเด่นกันเลยนะครับที่เรานั้นจะได้เห็นลูซี่เรียกใช้กันบ่อยๆโดยในปัจจุบันนั้นลูซี่ได้ทำการครอบครองกุญแจของทอรัสเอาไว้ทอรัสนั้นเนี่ยมีความโดดเด่นทางด้านพละกำลังมากๆทั้งพละกำลังด้านการโจมตีเนี่ยเรียกได้ว่าโดดเด่นสุดๆภายในเทพจักรราศีทั้งหมดกันเลยล่ะครับอีกทั้งความลามกของพี่แกเนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใครอีกด้วยโดยเฉพาะกับเจลูซี่นะซึ่งพี่ทอรัสเนี่ยแหละครับก็ดูจะชอบเรือนร่างของลูซี่มากๆส่วนเงื่อนไขการอัญเชิญเข้ามาก็ไม่มีอะไรมากมายครับสามารถเรียกออกมาได้โดยตรงแบบฉับไวโดยการใช้กุญแจได้เลยโดยในภาคของดาราก่อกำเริบเนี่ยตัวของทอรัสนะครับก็ได้กลายเป็นพ่อบ้านวัวสุดคูลไปซะแทนนะแถมยังมีนิสัยที่สุขุมขึ้นมากๆจนแทบไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับว่าเนี่ยคือทอรัสจริงๆก็แม่พี่แกเล่นเปลี่ยนไปเป็นคนละคนแบบนี้ก็ทำให้เราไม่ชินสิครับในส่วนชุดแห่งดวงดาวของทอรัสนั่นเองครับก็มีลักษณะคล้ายๆกับคาวเกอร์เลยอีกทั้งทรงผมเนี่ยก็มัดรวมกลมสองข้างรวมไปถึงมีทักษะในการใช้แส้ที่สูงขึ้นมากอีกด้วยครับเมื่อสวมชุดนี้อารมณ์เหมือนกับคาวเกอร์นะครับที่ใช้แส้ฟาดวัวอะไรนี้มากกว่าครับนอกจากนี้แล้วชุดนี้นะครับก็ยังให้ลูซี่นั้นมีพละกำลังที่เพิ่มขึ้นอย่างมากอีกด้วยทำให้เรานั้นมักจะเห็นลูซี่สวมชุดนี้ในตอนที่ต้องต่อสู้และใช้กำลังในการเข้าต่อสู้ระยะประชิดเป็นหลักครับ แคนเซลครับแคนเซอร์นั้นเป็นอีกหนึ่งเทพดวงดาวสุดเฟี้ยวที่มีพลังสุดแปลกแถมยังมีอาวุธกรรไกรของเขาที่เรียกได้ว่าติดตาตรึงใจคนดูอย่างเรามากๆเลยนะโดยที่แคนเซอร์นั้นเนี่ยจะมีลักษณะเป็นผู้ชายวัยรุ่นมีทรงผมที่ค่อนข้างแปลกเลยล่ะครับและด้านบนศีรษะเนี่ยก็มีเขาหรือว่าหนวดอยู่ทั้งสองข้างด้วยแถมด้านหลังเนี่ยก็ยังมีขาปูประดับอยู่อีกครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีคำพูดติดปากที่มันจะพูดต่อท้ายว่าเอบิหรือกุ้งอยู่เสมออีกด้วยก็เรียกได้ว่างงกันไปไกลตาแตกกันนะที่ทำให้ทั้งตัวละครแล้วก็เราเนี่ยงงกันไปด้วยว่าสรุปพี่แกจะเป็นปูหรือเป็นกุ้งกันแน่ซึ่งปัจจุบันนั่นเองครับลูซี่ก็เป็นเจ้าของกุญแจนี้เช่นกันโดยที่แคนเซอร์นั่นเองครับมีความโดดเด่นมากๆในความเร็วที่เรียกว่าเป็นที่สุดแห่งเทพแห่งดวงดาวเลยก็ว่าได้แถมยังมีความสามารถนะครับในการดูแลเส้นผมให้สวยงามมากขึ้นและเลือกตัดทรงผมได้อย่างตามใจเลยนะถ้าพี่แกเปิด barber เนี่ยลูกค้าแน่นแน่นอนครับเงื่อนไขการอัญเชิญแคนเซอร์นะไม่มีอะไรมากครับแค่ใช้กุญแจจักรราศีของพี่แกก็พอแล้วส่วนในภาคดาราก่อกำเริบนั่นเองครับพี่แคนเซอร์ของเรานั้นก็เปลี่ยนไปจากช่างทำผมกลายเป็นขา dance แทนซะงั้นครับแถมยังเปลี่ยนทรงผมเนี่ยเป็นทรง afro ไปด้วยเล่นเอาเราเนี่ยที่เห็นพี่แกทีแรกก็ขอขยี้ตากันหน่อยครับไม่ชินตากันจริงๆในด้านชุดแห่งดวงดาวของแคนเซอร์นั่นเองครับจะมีลักษณะออกไปทางคล้ายๆกับชุดของญี่ปุ่นแถมยังมีผ้าโอบิสีแดงพันคาดไว้ตรงเอวอีกด้วยทรงผมของผู้ใช้นั้นนะครับจะถูกรวบปล่อยยาวแยกซ้ายขวาส่วนอาวุธนั้นก็จะเป็นดาบยาว2เล่มที่ดูเนี่ยแอบจะคล้ายๆกรรไกรแยกส่วนอยู่เหมือนกันนะซึ่งนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังจะได้รับพลังความเร็วและการโจมตีการเคลื่อนที่ที่เพิ่มขึ้นอย่างมากอีกด้วยครับถึงเรานั้นจะได้เห็นลูซี่ใส่เพียงแค่ครั้งเดียวในการต่อสู้กับบัณฑิตแต่มันนั้นก็ทำให้เราได้เห็นเลยแหละว่าชุดนี้มีความแข็งแกร่งไม่น้อยกันเลยทีเดียวล่ะครับ เวอร์โก้ครับเวอร์โก้เป็นอีกหนึ่งกลุ่มดาวสาวสวยนะครับที่แปลกประหลาดอีกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะเธอนั้นเนี่ยจะแต่งกายด้วยชุด maid ตลอดเวลาแถมยังชอบการถูกทรมานและการลงโทษครับแม่มันแปลกๆดีจริงๆนะสำหรับตัวละครนี้เป็นถึงเทพแต่ชอบอะไรแบบนี้ขอเมาส์หน่อยเถอะซึ่งในตอนแรกที่เรานั้นได้พบกับเวอร์โก้เนี่ยเธอนั้นมีลักษณะเป็นหญิงสาวร่างยักษ์ที่มีพละกำลังมหาศาลมากๆแต่เมื่อตกมาอยู่ภายใต้สัญญากับลูซี่แล้วครับเธอก็กลับกลายเป็นสาว maid น่ารักที่ใครเห็นเนี่ยก็ใจสั่นกันเลยล่ะครับเรียกได้ว่ามาแย่งชิงตำแหน่งนางเอกได้เลยอีกทั้งตัวของเธอเนี่ยก็ยังปฏิบัติกับลูซี่รวมไปถึงพวกพ้องของเธอราวกับว่าเป็น maid จริงๆทั้งคำพูดที่มักจะติดปากว่านายท่านกับพฤติกรรมนะครับที่มักจะคอยช่วยเหลือทั้งที่มีประโยชน์แล้วก็แบบที่เจ้ไม่ต้องทำก็ได้อะนะทำให้ลูซี่เองเนี่ยก็ปวดหัวไม่น้อยกันเลยล่ะครับในบางครั้งกับการใช้พลังของเวอร์โก้ในด้านพลังการต่อสู้ของเวอร์โก้นั้นอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากเท่ากับเทพตัวอื่นๆครับแต่เธอนั้นโดดเด่นมากคือการขุดครับไม่ว่าจะเป็นพื้นแบบไหนขุดลึกขุดกว้างขุดยังไงเนี่ยเจเวอร์โก้นั้นแกก็ขุดได้หมดล่ะครับถือว่าประโยชน์ไม่น้อยกันเลยล่ะครับแหมใครได้เวอร์โก้เป็นแฟนเนี่ยระวังโดนขุดอดีตนะครับเจ็บน่าดูซึ่งในภาคเทพดาราก่อกำเริบเนี่ยเวอร์โก้เองนะครับก็เปลี่ยนไปพอสมควรถึงแม้ทรงผมกับรูปร่างจะคล้ายๆเดิมแต่ลักษณะการแต่งตัวนิสัยใจคอรวมไปถึงพลังทักษะในการต่อสู้เนี่ยแทบจะเป็นคนละคนกันเลยล่ะครับเพราะว่าในร่างนี้เนี่ยเวอร์โก้นะค่อนข้างจะเชี่ยวชาญในการต่อสู้มากๆแถมยังใช้แส้ได้เทพพอๆกับลูซี่อีกด้วยยังกระถอดแบบก็มาจากเจ้าดายกันเลยนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยชุดแห่งดวงดาวของเวอร์โก้นะครับก็จะมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เห็นแล้วเนี่ยก็ต้องเรียกว่าร้องอ๋อเลยล่ะครับเพราะมันก็คือชุด maid นั่นแหละซึ่งพอได้เห็นลูซี่ใส่เนี่ยก็รู้สึกน่ารักไม่น้อยกันเลยนะซึ่งชุดนี้เองเนี่ยก็จะสามารถเพิ่มพลังเวทให้กับผู้ใช้ที่สวมใส่ได้แถมยังใช้ความสามารถในการขุดเหมือนกับเวอร์โก้ได้อีกด้วยครับ
これはお仕置きですね。こんなものがありましたので、ぜひ私に。黙ってなさい。
ลีโอนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่อยู่กลุ่มดาวสิงโตหนุ่มสุดหล่อสุดเท่เปิดตัวมาครั้งแรกเลยเนี่ยก็รู้เลยนะว่าไอ้หมอนี่มันเพย์บอยชัดๆนะโดยในฐานะของจอมเวทแฟรี่เทลแล้วเนี่ยเขามีชื่อว่าโลกิครับซึ่งเขาเนี่ยมักจะชอบแต่งตัวสบายๆตามภาษาผู้ชายเสเพลเฮ้ยเพย์บอยอีกทั้งทรงผมสั้นเนี่ยที่ดูหล่อเหลาเอาการนะทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นหนุ่มที่ดูลุคหล่อกร้าวใจสาวๆมันจึงทำให้เขาเนี่ยเป็นเพย์บอยแล้วก็ไปทำให้ผู้หญิงตกเนี่ยไม่น้อยกันเลยล่ะครับแต่เมื่อเขานั้นได้กลับเข้ามาอยู่ในร่างเทพของดวงดาวนั้นโลกินะครับก็จะมีทรงผมที่ยาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดรวมไปถึงใส่สูทผูกเนคไทดูเป็นผู้ดีขึ้นมาเลยนะครับซึ่งในอดีตนั้นตัวของโลกิได้ทำความผิดเอาไว้ที่ทำให้เขานั้นจะต้องเตร็ดเตร่อยู่ในโลกมนุษย์และไม่สามารถกลับไปยังโลกแห่งวิญญาณหรือโลกแห่งดวงดาวได้ครับแต่หลังจากที่ได้รับการช่วยเหลือจากลูซี่นั่นเองตัวของโลกิก็ได้กลายมาเป็นเทพในสังกัดของลูซี่รวมไปถึงเป็นเทพผู้พิทักษ์ให้กับเธออีกด้วยครับแถมยังชอบหยอดชอบจีบลูซี่อยู่เป็นประจำอีกไม่ละทิ้งลายเก่าเลยนะพี่โลกิซึ่งความสามารถพิเศษนะครับที่ได้เป็นผู้พิทักษ์ให้กับลูซี่นั้นก็จะทำให้โลกินั้นสามารถเปิดประตูไปมาระหว่าง2โลกได้อย่างอิสระตามใจอยากเลยล่ะครับโดยเรื่องราวของเขาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเลยนะจนทางเราเนี่ยก็เล็งๆกันไว้อยู่เหมือนกันว่าจะทำเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อหนุ่มคนนี้อยู่ครับยังไงเนี่ยอดใจรอกันอีกหน่อยนะเรียกได้ว่าชายคนนี้นั่นเองครับเป็นตัวละครสำคัญนะครับในหลายๆเหตุการณ์กันเลยทีเดียวถ้าไม่มีเขาเนี่ยบางทีพวกแฟรี่เทลนั้นก็อาจจะแย่ไปแล้วล่ะครับในส่วนพลังของโลกินะค่อนข้างโดดเด่นในการต่อสู้ระยะประชิดตัวซะมากกว่า นอกจากที่จะมีพละกำลังเยอะแล้วเนี่ยเขายังมีพลังที่เรียกว่าเลกูลัสอีกด้วยครับถือว่าเป็นพลังที่คล้ายๆกับพลังเวทธาตุแสงที่มีความสามารถในการเสริมพลังและยังทำให้การโจมตีนั้นรุนแรงมากๆอีกด้วยเป็นอีกหนึ่งพลังนะครับที่เท่ไม่เบาเลยล่ะสำหรับเลกูลัสโดยในภาคดาราก่อกำเริบนั่นเองครับพี่โลกิแกเนี่ยก็เรียกได้ว่ากลายเป็นหัวโจกในการนำทัพเทพแห่งจักรราศีนั้นไปทำพิธีริเบรัมครับโดยลักษณะของเขานะก็จะดูไม่ต่างจากเดิมมากมายเท่าไหร่แต่การแต่งตัวของโลกินั้นจะเป็นการใส่เกราะที่มีสีดำสลับกับสีทองเนี่ยทั้งร่างกายมากกว่าทำให้พี่แกนั้นยิ่งดูเป็นสิงโตตัวใหญ่กันมากขึ้นนะลบภาพจำไอ้หนุ่มกะล่อนให้หายไปหมดเลยล่ะครับทางด้านชุดแห่งดวงดาวของโลกินั้นเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งชุดที่สวยงามแล้วก็มีออร่ามากที่สุดอีกชุดหนึ่งเลยล่ะโดยมันนะครับจะมีลักษณะเป็นเดรสสีดำยาวที่มีแหวกด้านข้างรวมไปถึงมีระบายผ้านะครับตามขอบชุดทำให้ดูสวยงามนะครับลูซี่เนี่ยมงลงกันเลยนะซึ่งนอกจากจะเสริมพลังเวทให้กับผู้ใส่แล้วมันยังมีพลังเลกูลัสนะครับของโลกิที่จะช่วยเสริมการโจมตีต่างๆได้อีกด้วยเป็นหนึ่งชุดในดวงดาวที่แข็งแกร่งมากเลยล่ะครับ
楽じゃないね。でも君のためなら何でもやるさ。
แอเรียสครับเทพดวงดาวสาวสวยสุดนุ่มนิ่มน่ารักที่ก็นุ่มนิ่มจริงๆอ่ะนะเพราะพลังของเธอนั้นเกี่ยวข้องกับการสร้างขนแกะครับแอเรียสนั่นเองครับเป็นหญิงสาวที่ค่อนข้างขี้อายตื่นคนแถมชอบโทษทุกอย่างว่าเป็นความผิดของตัวเองเสมอครับคล้ายๆกับเวอร์โก้เลยแต่อันนั้นจะดูแข็งมากกว่าซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเจ้านายคนเก่าของเธอในอดีตนั้นมักจะกระทำกับเธอรวมไปถึงโลกิที่อยู่ด้วยกันเนี่ยราวกับทาสจนทำให้แอเรียสนั้นกลายมาเป็นแบบนี้ครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสงสารกันเลยครับสำหรับแอเรียสซึ่งก่อนที่เธอนั้นนะครับจะได้มาอยู่กับลูซี่แอเรียสนั้นนะครับก็เคยอยู่ในสังกัดของแองเจิลแห่งโอเรเชียนเซตมาก่อนครับแต่หลังจากที่จบการต่อสู้ในครั้งนั้นลูซี่ก็ได้รับกุญแจของแอเรียสมาและได้ทำสัญญากับเธอในที่สุดครับในด้านทักษะความสามารถของแอเรียสนั้นเป็นอีกหนึ่งพลังที่น่ารักนุ่มนิ่มไม่ใช่เล่นเลยเพราะว่าความสามารถของเธอนั้นจะเป็นการปล่อยขนแกะสีชมพูออกมาเป็นจำนวนมากซึ่งเมื่อสัมผัสเข้าเนี่ยก็จะรู้สึกเคลิ้มผ่อนคลายนะครับเหมือนจะหลับได้เลยล่ะอยากจะลองนอนบนขนแกะนุ่มๆแบบนี้สักครั้งจังเลยนะครับซึ่งในภาคของเทพดาราก่อกำเริบนั่นเองครับแอเรียสก็ได้เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยก็ว่าได้ทั้งผิวสีแทนอีกทั้งท่าทางของเธอนั้นก็จะดูห้าวหาญมากกว่าเดิมสุดๆเลยล่ะแถมยังกลายร่างกายเป็นสาวแว้นซะงั้นนะทำให้คนดูอย่างเราๆเนี่ยลบภาพจำของแอเรียสไปเลยล่ะครับในส่วนชุดแห่งดวงดาวของแอเรียสครับจะมีลักษณะเป็นชุดเกาะอกยาวลงมาเป็นกระโปรงฟูๆนะครับจากขนสัตว์คล้ายๆกับชุดของแอเรียสนั่นแหละครับแถมบนศีรษะเนี่ยก็ยังมีเขาแกะทั้งสองข้างประดับอยู่อีกด้วยเป็นชุดที่น่ารักไม่น้อยเลยนะครับสำหรับผู้ที่สวมใส่ซึ่งก็เหมือนเดิมแหละครับผู้ที่สวมใส่ชุดนี้จะมีพลังของแอเรียสทำให้ลูซี่นั้นสามารถสร้างขนแกะได้นั่นเองแต่เรานั้นจะเห็นได้ว่าความสามารถของชุดนี้นะครับในภาค quest 100ปีเนี่ยจะปรากฏออกมาในภาคนั้นซะส่วนใหญ่ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยมีแค่ชุดนี้แหละครับที่เราได้เห็นน่าเสียดายจริงๆอะนะ ซาจิทาเรียสครับเทพจักรราศีอีกหนึ่งคนที่มีเอกลักษณ์สุดแปลกนะครับภายในเรื่องกันเลยทีเดียวเพราะชุดพี่แกเนี่ยมีหัวเป็นม้าอยู่ด้านบนทั้งนั้นที่ก็มีลักษณะเป็นมนุษย์ปกติมันไม่ประหลาดยังไงล่ะครับปัจจุบันนั้นซาจิทาเรียสนะครับอยู่ในการครอบครองของลูซี่กันอีกตามเคยซึ่งเธอนั้นเนี่ยก็ได้มาหลังจากทำภารกิจบนเกาะการุณาเสร็จนะซาจิทาเรียสเนี่ยเป็นเทพแห่งดวงดาวที่ค่อนข้างจะเป็นการเป็นงานที่สุดแล้วล่ะครับเพราะนอกจากความสามารถในการยิงธนูที่แม่นยำขั้นปรมาจารย์แล้วเนี่ยพี่แกก็ยังทำหน้าที่อย่างอื่นเนี่ยได้ดีทุกครั้งที่เรียกออกมาเลยล่ะเรียกได้ว่าคุ้มสุดแล้วละมั้งสำหรับพี่ซาจิทาเรียสในภาคดาราก่อกำเริบเนี่ยซาจิทาเรียสนะครับก็ได้กลายเป็นสภาพเป็นเซนทรอแบบจริงๆจังๆกันสักที สานฝันเขาล่ะครับ ดีละครับจะได้ไม่ต้องใส่ชุดหัวม้าอีก แต่ถึงแม้ว่ารูปร่างจะเปลี่ยนไปครับ แต่นิสัยสุขุมและทักษะการยิงธนูของเขาเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมเก่งเหมือนเดิม ในส่วนของชุดแห่งดวงดาวนะค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นอีกชุดหนึ่งเลยล่ะครับ เพราะชุดเนี่ยจะออกเป็นสีเขียวซะส่วนใหญ่แถมยังมีลักษณะคล้ายๆเอลฟ์อีกด้วย พอลูซี่ใส่แล้วก็ค่อนข้างดูเท่เลยนะ ชุดของซาจิทอเรียสนั่นเองครับทำให้ลูซี่นั้นสามารถยิงธนูได้ขั้นเทพยังกับไปเรียนกับปรมาจารย์มาครับก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถที่แปลกตาของลูซี่ที่เรานั้นไม่ค่อยจะได้เห็นเธอใช้ธนูกันสักเท่าไหร่นะครับ
火そのものというわけですな。もしもし。
สกอร์ปิโอเทพแห่งกลุ่มดาวแมงป่องตนนี้นะครับเป็นเทพอีกหนึ่งตนนะครับที่เท่มากๆนะด้วย character แล้วผมรู้สึกว่าน่าจะเท่ที่สุดแล้วล่ะครับด้วยผิวสีแทนพร้อมกับหางแมงป่องขนาดใหญ่ของเขาเนี่ยก็ทำให้ตัวของสกอร์ปิโอนั้นเป็นตัวละครที่น่าจดจำไม่น้อยกันเลยทีเดียวล่ะครับลักษณะภายนอกของเขานั้นดูจะเป็นมนุษย์เพศชายสีผมแบ่งสองข้างเป็นสีแดงขาวชัดเจนครับแถมการแต่งตัวของเขาเนี่ยก็มีลักษณะเป็นสีแดงร้อนแรงทั้งตัวเลยอีกทั้งช่วงการต่อสู้กับแองเจิลในช่วงโอราเชียนเซตนั่นเองก็ทำให้เรารู้ว่าสกอร์ปิโอนั้นเนี่ยเป็นแฟนของอควาเรียสครับเรียกได้ว่าถึงบางอ้อกันเลยล่ะครับเพราะหลังจากที่ได้ยินมานานๆนะว่าเจ๊อควาเรียสเรามีแฟนก็น่าจะสงสัยกันแหละเนาะว่าเขาคนนั้นคือใครจนได้มารู้แหละว่ามันเป็นไอ้พ่อหนุ่มสุดแซ่บคนนี้โดยปัจจุบันนะครับผู้ที่ครอบครองกุญแจของสกอร์ปิโอก็คือลูซี่อีกแล้วนะแม่ลูซี่เนี่ยกระเหมาทุกดอกกันเลยทีเดียวพลังหลักๆของสกอร์ปิโอเนี่ยก็คือการควบคุมทรายครับสามารถโจมตีด้วยทรายจากหางแมงป่องของเขาได้ครับซึ่งมีความรุนแรงมากเลยในภาคเทพดาราก่อกำเริบสกอร์ปิโอก็กลายเป็นหนุ่ม nerd duelist ไปซะงั้นนะเรียกได้ว่าเป็นเทพอีกหนึ่งตนเลยครับที่เปลี่ยนไปเยอะมากและชุดแห่งดวงดาวของสกอร์ปิโอนั้นมีลักษณะคล้ายๆกับชุดของนักรบแถมยังมีผ้าคาดหัวที่เด่นสุดๆอีกด้วยซึ่งก็น่าจะใช้พลังของสกอร์ปิโอได้เหมือนกับการสวมใส่ชุดของคนอื่นๆนั่นแหละครับแต่ในภาคล่าสุดนั้นยังไม่ได้มีการปรากฏออกมาให้เห็นนะว่าลูซี่นั้นใช้พลังจากชุดนี้ครับ เจมินี่ครับเทพตัวนี้เนี่ยเป็นเทพราศีที่น่ารักที่สุดแล้วนะด้วยลักษณะของพวกเขานั่นเองครับที่เป็นเทพตัวเล็กๆเป็นตัวสีฟ้าปุ๊กปิ๊กน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆเลยแถมพวกเขาเนี่ยก็มักจะมีคำพูดติดปากว่าปิริปิริอีกด้วยหาคำอื่นมาบอกไม่ได้เลยล่ะครับนอกจากคำว่ามันน่ารักกันซะเหลือเกินแต่ถึงแบบนั้นเองครับพลังเวทของพวกเขานั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าเข้าขั้นโกงกันเลยนะเพราะเจมินี่นั้นเนี่ยสามารถก๊อปปี้ร่างรวมไปถึงพลังของร่างนั้นได้ครับไม่เรียกว่าโกงจะเรียกว่าอะไรล่ะขนาดนี้ล่ะแหมแถมยังได้รับข้อมูลที่ร่างนั้นมีอยู่อีกด้วยน้องๆเนี่ยก็เทพเกินนะซึ่งในตอนแรกนะเจมินีนะครับอยู่ภายใต้สังกัดของแอนเจอร์แห่งโอเรเชียนเซตแต่ช่วงการต่อสู้กับลูซี่นั่นเองครับเจมินีก็ได้แปลงร่างเป็นเธอทำให้เจมินีนั้นนะครับได้รับรู้ว่าลูซี่นั้นรักเทพแห่งดวงดาวด้วยใจจริงหลังจากจบการต่อสู้ครั้งนั้นลูซี่นะครับก็ได้เจมินีมาครอบครองที่สุดอะงงกันไปเลยสิครับในช่วงภาคเทพดาราก่อกำเริบเจมินีก็ได้กลายเป็นร่างคู่แฝดเด็กพี่น้องชายหญิงที่น่ารักไม่แพ้กันครับแต่ลักษณะนิสัยโดยรวมเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนะชุดแห่งดวงดาวของเจมินีนะค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์น่าจดจำเช่นกันโดยที่ชุดของเจมินีนั้นนะครับจะเป็นแสบสีสลับกันนะครับเรียกได้ว่าเห็นชัดเจนกันเลยทีเดียว รวมไปถึงส่วนหัวผู้สวมใส่นั่นเองครับจะใส่โคโคชนิกนะครับซึ่งเป็นผ้าโพกหัวของชาวรัสเซียอยู่ด้วยเป็นอะไรที่โดดเด่นตาสุดๆเลยแหละครับแต่ว่าเรานั้นจะไม่ได้เห็นว่าชุดนี้มีพลังอะไรมากมายนะน่าเสียดายกันอยู่แหละครับแต่ก็น่าจะมีพลังของเจมินีเหมือนกับชุดเทพตนอื่นๆเนี่ยแหละอย่างที่บอกแหละครับว่าเจมินีนั้นเป็นอีกหนึ่งเทพนะครับที่สำคัญมากๆเพราะว่าเป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับที่ทำให้ลูซี่นั้นมีพลังเพิ่มมากขึ้นในหลายๆสถานการณ์ครับ มาต่อกันเลยนะครับกับแคปปิคอนแคปปิคอนนั้นเป็นเทพจักรราศีที่มีประวัติยาวนานกับตระกูลฮาร์ดฟีเลียของลูซี่อีกด้วย ซึ่งลักษณะร่างกายของเขาเนี่ยจะมีรูปร่างคล้ายคนครับ แต่ส่วนหัวของเขาจะเป็นแพะแทน โดยในอดีตแคปปิคอนนั้นนะครับอยู่ภายใต้สังกัดของโซดิโอ ก่อนที่แคปปิคอนนั้นจะถูกยึดร่างนะครับและทำให้เขานั้นเนี่ยได้เข้าร่วมกิลด์แห่งความมืดอย่างกริมมัวฮาร์ดไป และด้วยการช่วยเหลือของโลกินะครับจึงทำให้แคปปิคอนนั้นกลับมาได้ และได้กลายมาเป็นอีกหนึ่งขุมกำลังของลูซี่ครับแถมพอมาอยู่กับลูซี่เนี่ยก็เปลี่ยนลุคใหม่กลายเป็นพ่อบ้านสุดเท่ซะงั้นรอบตัวลูซี่เนี่ยมีแต่เทพที่กลายเป็นพ่อบ้านแม่บ้านตลอดเลยเนาะพลังของแคปปิคอนเนี่ยไม่ได้มีการแสดงออกมาให้ชัดเจนนะครับแต่เขานั้นเนี่ยก็ได้โชว์ทักษะการต่อสู้ด้วยมือเปล่าที่เทพสุดๆที่สามารถซัดกับฮาเดสได้อย่างชิวๆกันเลยล่ะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับตัวตึงจากฝั่งเทพจักรราศีกันเลยล่ะส่วนภาคเทพดาราก่อกำเริบนั่นเองครับแคปปิคอนก็กลายเป็นชายร่างเล็กที่มีหัวเป็นแพะแบบแพะจริงๆเลยอะนะเห็นครั้งแรกแล้วถึงร้องว่าฮะอันนี้มัน character design อะไรกันวะเนี่ยแถมยังกลายมาเป็นพิธีกรรายการเกมโชว์อีกด้วยทำเอาคนดูเนี่ยมึนงงกันสุดๆนะส่วนชุดเทพแห่งดวงดาวของเขาไม่ได้มีการปรากฏออกมาในเนื้อเรื่องหลักครับแต่ได้มีการปรากฏอยู่ใน The Movie Dragon Cry ด้วยโดยลักษณะชุดนั้นจะเป็นสีม่วงเดรสยาวที่แหวกด้านข้างทั้งสองข้างเหมือนกับชุดของมิเนวาอีกทั้งทรงผมเนี่ยก็จะถักเปียสองข้างดูสวยงามแปลกตาครับซึ่งมันก็มีความสามารถในการป้องกันเวทมนต์จากดวงตาได้เป็นพลังที่ค่อนข้างน่าสนใจไม่น้อยกันเลยล่ะครับจริงๆป้องกันเวทมนต์จากดวงตาได้เนี่ยอาจจะมี character มาจากพี่แกที่ชอบใส่แว่นดำแต่ก่อนก็ได้ครับ
ゾルディオではありませんぞ。命はルーシー様の精霊。
พิเซลเป็นเทพจักรราศีนะครับที่โผล่มาเป็นคู่กันอีกแล้วนะครับโดยที่ผู้ครอบครองนะก็คือตัวของยูกิโนะแห่งกิลเซเบอร์ทูธซึ่งการปรากฏตัวครั้งแรกของพวกเขาเนี่ยทำเอาคนดูอย่างเราเนี่ยตกใจไม่น้อยกันเลยนะเพราะพี่แกเนี่ยเล่นโผล่ออกมาเป็นปลาไหลตัวยังใหญ่เลยครับทำเอาคนกลัวงูเนี่ยน่าจะขนลุกไม่น้อยเลยครับเพราะมันเหมือนจริงๆนะเหมือนงูมากกว่าเหมือนปลาไหลอีกถึงแบบนั้นเองครับในการต่อสู้ใต้ปราสาทพวกเขานะก็ได้ปรากฏตัวออกมาในร่างของมนุษย์ชายหญิง ซึ่งมีความสัมพันธ์กันแบบแม่ลูกครับแถมยังเข้าขาช่วยกันโจมตีกันได้อย่างแข็งขันเข้ามือมันมือกันสุดๆเลยอีกทั้งยังสามารถใช้เวทน้ำได้อีกด้วยแต่พวกเขาเนี่ยดันแพ้น้ำซะงั้นครับเพราะว่าเขานั้นเนี่ยจะกลายเป็นปลาเมื่อสัมผัสกับน้ำครับพวกพี่แกเนี่ยแอบจะเอาฮาอยู่นะเรียกน้ำออกมาได้แต่ดันแพ้น้ำซะเองถึงแบบนั้นเองครับพวกเขาเนี่ยก็มีความสามารถในการต่อสู้ที่ดุเดือดไม่น้อยเลยภาคเทพดาราของคำเริ่มนั่นเองครับพิเซลนั้นนะครับได้เปลี่ยนรูปร่างเป็นรูปร่างที่เรียกได้ว่างงสุดๆเลยล่ะเพราะว่าตัวแม่นั้นดันกลายเป็นปลาฉลามส่วนตัวลูกนั้นกลายเป็นเหมือนเงือกที่ดูเกรี้ยวกราดสุดๆลบภาพจำก่อนหน้านี้ไปหมดเลยล่ะครับชุดแห่งดวงดาวนั้นนะครับเราจะไม่ได้เห็นเจ้าของอย่างยูกิโนะสวมใส่ทำให้เสียดายไม่น้อยกันเลยเลยครับอยากจะเห็นจังว่าจะมีชุดแบบไหนบ้างนะ
すごい。
ถัดไปครับไรบ้านั่นเองครับเป็นเทพจักรราศีคนสุดท้ายที่เป็น1ใน12จักรราศีนะโดยที่เจ้าของคนปัจจุบันก็คือยูกิโนะเหมือนกันกับจักรราศีที่แล้วครับซึ่งเธอนั้นเนี่ยปรากฏออกมาในรูปแบบของหญิงสาวผิวแทนที่มือทั้งสองข้างนั้นมีตาชั่งแถมชุดสีเขียวตัดกับสีผิวของเธอทำให้ดูเด่นไม่น้อยกันเลยทีเดียวล่ะครับเรียกได้ว่าปรากฏตัวครั้งแรกออกมาเนี่ยกะว่าจะถือเครื่องรางพันปีจากเรื่องยูกิมาซะงั้นโดยที่เธอนั่นเองครับถูกเรียกออกมาหลักๆในการต่อสู้กับคังงูระในช่วงงานประลองเวทครับส่วนพลังของเธอนะก็คือการควบคุมแรงโน้มถ่วงอย่างมหาศาลมากๆเนี่ยไปยังเป้าหมายหรือพื้นที่ที่เลือกก็ได้ครับโดยมันนั้นมีความรุนแรงมากจนเป้าหมายนั้นไม่สามารถขยับตัวได้เลยเป็นอีกหนึ่งพลังที่โหดใช้เล่นกันเลยนะและในภาคของเทพดาราก่อกำเริบครับตัวของไลบรานั้นก็ได้เปลี่ยนไปเหมือนกับคนอื่นๆโดยเธอนั้นเนี่ยเปลี่ยนไปใส่ bodysuit สีดำทั้งตัวแถมยังมีผ้าคาดตาเอาไว้อีกด้วยดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะส่วนพลังของเธอนั้นนะครับก็เปลี่ยนไปเช่นกันเพราะมันกลายเป็นพลังในการรักษาสมดุลแทนเปรียบเสมือนตาชั่งตามกลุ่มดาวของเธอเลยครับแต่ก็น่าเสียดายเหมือนเคยนะเพราะว่าตัวของเธอนั้นไม่มีชุดเทพแห่งดวงดาวให้เราได้เห็นเหมือนเคยอยากเห็นจังเลยแหละครับว่าจะออกแบบมายังไง มาต่อกันเลยครับกับอีกหนึ่งกลุ่มดาวพิเศษนะครับอย่างโอฟิคัสครับกลุ่มดาวปริศนาที่เป็นอีกหนึ่งกุญแจทองที่เชื่อกันว่ามีอยู่จริงและมันนั้นก็มีอยู่จริงครับที่ปรากฏออกมาให้เราได้เห็นเจ้าของก็คือยูกิโนะนั่นเองครับโอฟิคัสหรือกลุ่มดาวคนแบกงูนั้นเป็นกุญแจทองพิเศษดอกที่13ครับที่มีอยู่จริงในโลกของ Fairy Tail โดยมันนั้นนะครับเป็นกุญแจสีทองก็แสดงว่ามันนั้นน่าจะไม่ธรรมดาเช่นกันโดยรูปร่างของมันนั้นจะมีลักษณะคล้ายๆกับงูจักรกลขนาดใหญ่ที่ใหญ่มากๆใหญ่แบบใหญ่จริงๆ big big เบิ่มเบิ่มเลยล่ะครับอีกทั้งบรรยากาศในตอนเรียกออกมานั้นในช่วงการต่อสู้กับคางูระก็มีความอึมครึมมาคูมาคูน่ากลัวกันไปหมดแต่ถึงแบบนั้นเองครับตัวของมันนั้นก็ได้พ่ายแพ้ให้กับคางูระไปอย่างรวดเร็วทำเอาเสียดายไม่น้อยเลยแหละครับอุตส่าห์เปิดตัวมาอย่างยิ่งใหญ่ไงจบง่ายกันซะอย่างนั้นถึงแบบนั้นเองโอฟิคัสก็ยังมีบทบาทเป็นตัวหลักอีกครั้งนะครับในภาคเทพดาราก่อกำเริบโดยรูปร่างของมันจะแสดงออกมาในรูปแบบหญิงสาววัยรุ่นที่สวมชุดคุณพยาบาลภายหลังก็กลายร่างเป็นงูสีแดงขนาดยักษ์ที่เรียกได้ว่าน่าเกรงขามกันสุดๆเลยล่ะโดยเธอนั้นนะครับเป็นหนึ่งในทรินิตี้ที่ต้องกำจัดลงเพื่อหยุดพิธีเรเบรัมภายในภาคนี้เลยนะกระนั้นเองเนี่ยก็ได้ถูกพวกนักสืบจัดการไปอย่างง่ายดายครับไม่ได้โชว์อะไรมากมายเลยนะสำหรับเทพตนนี้เนี่ย ถัดมานั้นก็จะเป็นกุญแจเงินที่ปรากฏขึ้นมาในเรื่องกันแล้วล่ะครับไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีใครกันบ้างและพวกเขานั้นมีความสามารถพิเศษอะไรดอกแรกครับลุงครุกแห่งกลุ่มดาวกลางเขนใต้เป็นเทพแห่งดวงดาวนะครับที่เท่ระเบิดระเบ้อสำหรับผมเลยอะนะพี่แกดูจะเป็นหอสมุดเคลื่อนที่ได้แบบแปลกๆโดยรูปร่างของคุณลุงเนี่ยที่ดูเป็นคุณลุงกลางเขนแถมยังมีขนที่ปลายจมูกงอกออกมาก็เป็นเทพที่ทำให้เราจำง่ายกันซะเหลือเกินครับซึ่งคุณลุงเนี่ยก็ได้ทำสัญญากับเจ้านายปัจจุบันอย่างลูซี่แล้วลุงครุกเองนะครับก็ได้มีพลังที่เรียกได้ว่าอรรถประโยชน์อีกคนนึงเลยล่ะครับเพราะลุงแกเนี่ยเป็นอับดุลครับรอบรู้ทุกเรื่องถามได้ตอบได้ถามอะไรตอบได้หมดครับแม่ลุงนี่เป็นตัวแทนต้นกำเนิด Google กันชัดๆครับแต่แกก็มีนิสัยแปลกๆครับอย่างตอนที่ใช้ความคิดเนี่ยลุงครุกนั้นนะครับก็จะเผลอหลับไปเฉยเลยทำเอาลุ้นอยู่เหมือนกันนะว่าจะได้เรื่องจากลุงแกหรือว่าลุงแกแบบหลับจริงๆ
なんかわかった？
ถัดมาครับโฮโรเกียมกลุ่มดาวนาฬิกา คุณลุงกลุ่มดาวนาฬิกาคนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเทพดวงดาวนะครับที่ลูซี่มีอยู่ในครอบครองแล้วก็เรียกออกมาบ่อยที่สุดครับและแถมบางทีเนี่ยก็ออกมาแบบงงๆกันด้วยครับซึ่งตัวของเขาเนี่ยมีพลังในการป้องกันที่สูงมากๆครับโดยโฮโลเกียมนั้นเนี่ยจะได้นำร่างของคนที่เขาคิดว่าอยู่ในอันตรายมาเข้าไว้ในตู้นาฬิกาของเขาเองครับแถมตัวของเขานั้นก็ยังสามารถออกมาได้ด้วยตัวเองเมื่อเกิดสถานการณ์คับขันอีกด้วยถือว่าเป็น auto skill ที่ดีมากๆเลยนะแถมตัวของลุงโฮโลโลเกียมนี่เองครับก็เป็นเทพที่ค่อนข้างมีพลังแข็งแกร่งมากเลยเพราะมีเทพเพียงไม่กี่ตนเท่านั้นแหละครับที่จะสามารถออกมาได้ด้วยตัวเองแบบนี้นะ ลีล่ากลุ่มดาวพินครับอีกหนึ่งเทพที่ลูซี่มีไว้ครอบครองอีกแล้วของอีกแล้วนะโดยที่เธอนั้นเนี่ยปรากฏออกมาในรูปร่างของหญิงสาวที่สวมชุดคลุมยาวทั้งตัวและใส่หมวกคลุมผมด้วยครับถึงแบบนั้นเองเนี่ยเราจะได้เห็นผมยาวงอนของเธอที่โผล่ออกมาด้วยครับลีล่านั้นมีพลังในการเล่นเพลงที่เรียกว่าไพเราะจับใจและสามารถดึงอารมณ์ภายใต้จิตใจของคนฟังให้สามารถคล้อยตามเสียงดนตรีของเธอได้เลยล่ะครับแถมเสียงของเธอนั้นก็เพราะมากๆอีกนะทำเอาอยากจะให้ไปนั่งฟังเธอเล่นเพลงแบบสดๆกันสักทีจริงๆล่ะครับ นิโคล่ากลุ่มดาวสุนัขเล็กครับเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มดาวน้องหมานะรูปร่างที่ปรากฏออกมาเหมือนมนุษย์หิมะมากกว่าครับภายในเรื่องนั้นเราจะได้เห็นว่าเทพดวงดาวนิโคล่านั้นจะมีอยู่หลายตนมากๆอีกทั้งยังเป็นเทพเบื้องต้นที่ผู้อัญเชิญมือใหม่นั้นมักจะลองเรียกออกมาอัญเชิญก่อนครับเพราะว่าใช้พลังไปก็เยอะโดยที่ลูซี่นั้นนะครับก็ครอบครองเอาไว้เนี่ยมีชื่อว่าพลูครับน่ารักกันสุดๆไม่น่ารักได้ไงล่ะครับมาจากเรื่องเล็บทั้งทีนะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ล่ะครับนอกจากน่ารักแล้วก็วิ่งหนีแต่ถึงอย่างนั้นเองครับมิร่าเจนเนี่ยก็เชื่อว่าพลูนั้นเป็นเทพที่แข็งแกร่งที่สุดของลูซี่ด้วยครับมองยังไงของเจ๊แกเนี่ยถึงคิดว่าน้องแกเนี่ยแข็งแกร่งหรือว่าจริงๆแล้วมิราเจนนั้นอาจจะเห็นอะไรบางอย่างของพลูก็เป็นไปได้ครับ ไคลัมครับกลุ่มดาวซิลครับเป็นเทพกลุ่มดาวที่มีรูปร่างไม่ตรงกับกลุ่มดาวของตัวเองมากที่สุดนะถึงแม้ว่าจะชื่อกลุ่มดาวซิลแต่กลับมีรูปร่างเป็นก้อนหุ่นยนต์ทรงกลมแทนซึ่งเจ้าของของมันก็คือแองเจิลครับไคลัมนั่นเองครับมีพลังในการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของตัวเองให้เข้ากับความต้องการของผู้ใช้ไม่ว่าจะเป็นป้อมปืนจนไปถึงดาบนะครับก็เปลี่ยนไปได้หมดเลยซึ่งเรานั้นจะได้เห็นไคลัมนะครับในช่วงการต่อสู้ของลูซี่กับแองเจิลในภาคโอเรเชียนเซตครับ พิกซิสกลุ่มดาวเข็มทิศครับอีกหนึ่งกลุ่มดาวที่มีความน่ารักสุดๆอีกตัวหนึ่งในเรื่องเลยล่ะด้วยลักษณะของน้องนะครับที่เป็นนกตัวปุ๊กปิ๊กสีแดงน่ารักดูร่าเริงตลอดเวลาแถมด้านบนนั้นก็จะมีเข็มทิศประดับเอาไว้อยู่ด้วยเห็นครั้งแรกเนี่ยก็เอ็นดูน้องมากๆเลยนะซึ่งพลังของพิกซิสนั้นนะครับก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนั่นก็คือน้องนั้นสามารถบอกทิศทางตามเข็มบนหัวได้ถึงแบบนั้นเองครับท่าทีของพิกซิสนั้นก็ทำให้คนดูอย่างเราเนี่ยอดเอ็นดูเจ้าพิกซิสไม่ได้เลยล่ะครับ โพลาริสกลุ่มดาวลูกหมีเป็นกลุ่มดาวกุญแจเงินที่ยูกิโนะนะครอบครองอยู่โดยมันนั้นปรากฏออกมาในภาคเทพดาราก่อกำเริบนะซึ่งมีลักษณะรูปร่างเป็นหุ่นยนต์หมีตัวยักษ์สีชมพูสุดน่ารักเห็นครั้งแรกเนี่ยอยากจะเข้าไปกอดกันเลยล่ะครับแต่เห็นแบบนั้นเนี่ยพี่หมีก็มีพละกำลังที่ค่อนข้างมหาศาลอยู่พอสมควรแถมตัวของโพลาริสนั้นก็ยังสามารถเพิ่มพลังได้อีกด้วยแต่ต้องกินน้ำผึ้งครับสมกับการเป็นหมีจริงๆเลย และท้ายที่สุดครับเดเนฟกลุ่มดาวหงส์เทพดวงดาวตนสุดท้ายที่ปรากฏออกมาในเนื้อเรื่องตอนนี้กันแล้วล่ะครับซึ่งเขานั้นเนี่ยจะมีรูปร่างเป็นชายหนุ่มร่างผอมนะผมและปีกของเขานั้นจะมีสีดำสนิทเป็นคนที่ดูมืดมนแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองสักเท่าไหร่แต่เขาเนี่ยก็มีพลังที่แข็งแกร่งและรวดเร็วพอที่จะต่อสู้กับพิซิสในภาคของเทพดาราก่อกำเริบได้เลยล่ะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวตนนะที่เป็นเทพที่ซ่อนพลังสุดเทพเอาไว้ได้เลยล่ะครับแถมยังเป็นเทพกุญแจสีเงินนะครับที่มีพลังแข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ครับเป็นอีกหนึ่งตัวตึงนะครับที่อยากจะให้มีบทบาทมากกว่านี้จังเลยล่ะครับสำหรับเดเนฟเพราะว่าเอาจริงๆแล้วก็ดูเท่ดีนะ
夏の大三角。
เอาละครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลนะครับของเทพดวงดาวทั้งหมดที่ปรากฏออกมาในเรื่อง Fairy Tail กันแล้วล่ะครับซึ่งข้อมูลที่ทางเราเนี่ยได้ทำการรวบรวมมานะหากมีข้อผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้อีกด้วยครับรวมไปถึงเพื่อนๆเนี่ยได้เจอตัวไหนเพิ่มเติมก็สามารถบอกเรากันมาได้เลยครับเผื่อว่าทางเราตกหล่นนะครับจะขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะที่ช่วยทำให้หน้าสารบัญ Anidex ของเรานั้นสมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นครับเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาของพวกเราลงแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ